ผักอันนี้ยังน้อยๆอยู่เนาะ ที่จริงต้นใหญ่ก็มี
อืมมันกินทั้งหอมอ่ะ
พ่อแม่เลยสิ
เอาละสบายดีปะลูก
สบายดีมั้งนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
<laughs> ดีจ้า
วันนี้น้ำคิงไม่หนัง หึ
แกงหน่อไม้อีกว่าไหมเด้อ
เฮ็ดแกงหน่อไม้กินบ่
เบาดีๆติละ เทินเห็นไหม
อ่า
สบายดีพี่น้อง สบายดียามแลงๆเนาะมื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ด แกงหน่อไม้กินพี่น้องแกงหน่อไม้กินแลง
แกงหน่อไม้โจดพี่น้องเอ้ย
อันนี้ต้มจืดแล้ว <laughs> แกงอันนั้น
หน่อไม้โจดเออบ่แม่นหน่อไม้นะ
แม่นหน่อไม้โจดนะพี่น้องหน่อไม้โจดหน่อไม้ได้เนาะ
ไม้ อืม
นี่ แนวแซ่บ แกงใส่ จิโปมข้างในพี่น้อง จิโปมใหม่ๆสดๆเนาะ เอาสิมาแกง ใส่กับหน่อไม้โจดแซ่บขนาด <laughs> แกงหน่อไม้โจดใส่ปักเออใส่อันนั้นพี่น้องเทเลยนะ
อืม
ลาเอ้ยอย่าอุมันได้นะลูก
โอ้มันแบบ
อืม
อืมผักกินกับมันก็มีหมากกะทิน แล้วก็มีผักแบน แล้วก็มีผักอิหยังมันบ่จัก
ผักเอ่อเขาเอิ่นอีหยังเกาะอีโตปีหินบ่ฮู้
เออ
นี่นะ
อืม
ก่อนถ้าจะเอิ่นว่าอีโตปีหินมันจะอยู่ในน้อง
นี่ก็จิโร่เนาะพี่น้องมีแมงขนุนนำ มีน้ำยาหน้า แล้วก็บักพริก อุปกรณ์ใส่กับบ่มีหยังเนาะแกงหน่อไม้
เนี่ยเสียบก็คือสีอยู่บอนนี่แหละพี่น้องใส่จิโปมเนาะ
สำคัญ อืม ก็จิโร่
<laughs> แนวหาเนี่ยจิโปมจิโด นี่น้ำยานะเขาก็อันเดียวเลย ตำใบเรียบร้อย ใส่กลางหม้อเลย นี่ เคี่ยวอุ้มหุ่มไปตะกิน แกงกินแดงเนาะ
อืม แต่ถ้าหม้อเดือดพี่น้องจึงสิได้ใส่พริกใส่ปลาแดกแป้งนัวเนาะ
เสียบคือกัน
อืม ใส่ ปรุงเรียบร้อยเนาะแต่ปรุงเรียบร้อยแล้วบ่เฮ้ย
อืมใส่ไปละ
ใส่เบิดละ
ยังแต่ผักขะแยง
จีรอยังแต่ผักกะแยงพี่น้อง เอามาใส่ติ
อืมเดี๋ยวใส่ ใส่ผักขะแยงเลยเนาะพี่น้อง
ผักกะแยง
ใส่ละซอง อืม แกงหน่อไม้โจดใส่ จีดอ เบิดเท่านั้นแน่เนาะพี่น้องความแซ่บ ชิมชิมจีดอนำก่อน
อาหารบ้านนา
อืม
อาหารบ้านนา อืม
มี ยำจีดอใส่ปอก
อืม
<laughs> อืม หอม หอมจีดอกอยากจางน้อยหนึ่งใส่เกลือไป ซิมปะ อืม
อืม
พอแล้วเนาะ
อืม
เอาเกลือใส่ในปรุงเลยเนาะ
พอแล้ว
เรียบร้อย
นะพี่น้องไปกินข้าวนำกันเด้อ มื้อนี้เราก็จะกินอยู่นอกบ้านนี่แหละ เออ อ่ะพี่น้องกินข้าวกินข้าวกินข้าวแล้ว สบายดีพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวนำกัน นี่อาหารดี อาหารมาหน้า แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้
อืมอยากกินหน่อย
บ่กินบ่ มีแกงหน่อไม้แล้วก็มีปลาแห้งเนาะปลาคอแห้งพี่น้อง อืม
เดี๋ยวก็สิชุ่งนะ เอาไปเลย
ปลาคอแห้ง เอามาแต่บ้าน แม่เอาให้ อันนี้ภาคยังเลย
คอยว่าพระอีหินสันติเมต
อืมอืม ลองก่อน
อีโตบอีหินเนาะคันบ้านเฮาเอิ้นนะ
อืม
แซ่บกินกับแกงหน่อไม้
มีแต่ผักแซ่บๆนะ
กินกับผักแหวนเนาะพี่น้อง เนี่ยแซ่บ
แม่รัตนาดี
นะมีบ่
มันใส่ชิ้นหมูนำมัน
น้อยหนึ่ง
ถ้ากินแดงมาใหม่อีก ถ้ากินแดงมาใหม่ หน่อย
กินแกงหน่อไม้บ่ น่ามักจะบ่โอ้เสียงเอือบกินยังมาเลย อืมพี่น้อง ฮ้อนๆ ล้างสะอาดแล้วเนาะ ผักแว่น
แม่ว่าดูนกุนเด้อ
อืม กินมอเตอร์จิโป่ม
ฝนก็ยังบ่ทันตกอยู่ อากาศก็ร้อนร้อน อืม ผัก ก็สีดังอย่างนั้นเนาะ แกงรส
ผักกินกับหลายก็เลยแซ่บ ยุบนะ ผักยุบหลาย แนวแซ่บก็คือผักแว่นบ้านเราเนาะ เก็บอยู่ตามไร่นา
อืมคำยังไง
เป็นบ่ล่ะ
อืม
อยากเอาตัวน้อย
หืม
เอาน้อยๆบ่เอาหน่อไม้บ่หรือเอาจิโป่ม เอาหน่อไม้เอาบ่ลูก หึ เอาบ่เอาบ่ผักแว่นอยู่ เอา
ลูกโหลดลูกโหลด
กินดีๆอ่าดีๆปากค่ะ
ใช่ลูกโหลด
แน่ เบิ่งแม่สิเททิ่มมันถืก เออเอาดีๆติลูกปากค่ะ
ผักหอมมาได้
อืม
เอาหยังคะ
อยากเอาหน้าเอา
อืมนี่นี่นี่อืม อืม เอาพี่กันเดี๋ยวนี้เลย อืม อืม
ผักอันนี้ยังน้อยๆอยู่เนาะ ที่จริงต้นใหญ่ก็มี
อืมกินทั้งหอมอ่ะ
หอมแม่นั่นติ
อืม
ม่วนใส่ม่วนใส่เนาะมันเป็นงัว
อืม
อิหยัง
อืม
โอ้โธ่อิ่มยังเคยเสื่อมค่ะ โอ้ โอ้ ยังเกือบหนองน้ำคิง อืม อันนี้เฮ็ดเอาแล้ว สั่งขอใช้ได้จะกินตอนนี้ยังบ่ได้
อยู่เลยล่ะ
เย็นเย็น เย็น
อืม
ผักแหวนอ่อนๆกับแกงหน่อไม้โจด ไอ้จีดอมันก็แซ่บปานยังเลยนะ แกงหน่อไม้ก็บ่ได้กินรสนั่นแหละเนาะ
เช้าใช่เช้าใช่
หากบ่ไข่ไหมจีดอเนาะ บ่มีตัวไข่
มันหอนยามมัน
บ่ ใส่ท้องมันทำมีแต่ขี้โผมัน
จะได้ไร
หืม
ท้องมันใหญ่มันใหญ่ตัวใดกัน อยากกินโปมเขานะ
อืม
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 แม่หนาว
เช้าใช่เช้าใช่ครับ
โดย
น่าจะกินจะกินจะกินนะ
มกกะทินมันอะไร เอ้า เอาหน่อไม้นำบ่ล่ะ เอาบ่ตอนหน่อไม้ <laughs> โตก็สิสูงแน่ <laughs> เห็นกับข้าวแซ่บๆเนาะ
พันพัน <coughs> พันอย่างเดียว
กินแบบเป็นแซ่บๆไปนะ ลุกขึ้นลูก เฮ้ยตาลูกบ่เห็นบ่
จะกินบาสดิล่ะ
หืม
กินบาสแม่
บอกแม่เอา
นั่น
อืม เอาตาใจจนอิ่ม
<laughs> ข้าวหาตอนหมู
อืมอืม เออ แซ่บได้พี่น้องเอ้ยอิ่มละ มาลองกันสิได้ปิดคลิปมาเพียงแค่นี้เด้อ กับฝากกดไลค์กดติดตามนั่นเด้อพี่น้องก็ขอบใจขอบคุณ ที่เบิ่งผลของเราจบคลิปเด้อขอบใจหลายๆ
บายดี
พอกันคลิปหน้าพี่น้อง
บายดีมั้งี
สบายด
บายดีมั้ง
ดี
บ๊ายบาย